สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะมาเล่าถึง 9 กษัตริย์ผู้ปกครองเมืองบาดาล จอมกษัตริย์นาคา 9 พระองค์ ผู้ปกครองเมืองบาดาลทั้งหมด มีกษัตริย์นาคาหรือนาคาธิบดี ปกครองคนละเขตแดน รวมทั้งหมด 9 พระองค์ เราจะมาเล่าถึงตำนาน รูปโฉม ลักษณะ และสถานที่แต่ละองค์ปกครอง เพื่อให้ท่านนั้นได้รู้จัก และทำให้การไหว้และการขอพรสัมฤทธิ์ผลมากยิ่งขึ้น เพราะถ้าจะมูต้องรู้ให้จริง จอมกษัตริย์นาคาองค์แรกก็คือ ท่านพญาอนันตนาคราช พญานาคหรือนาคราช ผู้ยิ่งใหญ่เหนือพญานาคทั้งปวง เป็นพญานาคผู้ทรงมากด้วยอำนาจบารมี และอิทธิฤทธิ์เหนือพญานาคใดๆ และถือว่าเป็นผู้ปกครองพญานาคทั้งหมดในพิภพนี้ พระองค์เป็นพญานาคพาหนะคู่บารมีขององค์พระนารายณ์มหาเทพ เกิดมาก่อนสิ่งมีชีวิตทั้งปวง และปกติจะขดตัวเป็นบัลลังก์ที่ประทับของพระนารายณ์อยู่กลางเกษียรสมุทร มีพระนามเดิมว่าพระเสสนาคราช เป็นพระโอรสของพระฤาษีกัสยปะและนางกันทลุ คำว่าอนันตะ แปลว่าไม่มีที่สิ้นสุด นั่นหมายถึง ทรงมีพระวรกายยาวมาก จนสามารถพันรอบโลกได้ พระวรกายใหญ่โต เมื่อขยับตัวแต่ละครั้ง แผ่นดินจะสั่นสะเทือน บนเศียรมีหงอน มีเครา มีพระวรกายสีขาว ส่องประกายเรืองรอง ร่องพระนาภีและพระเศียรเป็นสีทอง แผ่เศียรได้มากถึง 1,000 เศียร ในขณะที่พญานาคอื่นสามารถแผ่เศียรได้ไม่เกิน 9 เศียร ถือว่าเป็นต้นตระกูลแห่งราชาผู้ยิ่งใหญ่ของนาคทั้งปวง มีอำนาจบารมีและอิทธิฤทธิ์มากมาย จนไม่มีพญานาคองค์ใดเทียบได้ สามารถพ่นไฟบรรลัยกัลป์ล้างโลกได้ เมื่อถึงเวลาสิ้นโลก ท่านเป็นพญานาคในตระกูลฉัพพยาปุตตะ ในคัมภีร์ปุราณะของฮินดูได้กล่าวไว้ว่า ท่านเป็นหนึ่งในปฐมชีวิตของการสร้างจักรวาล แม่เบี้ยของท่านนั้นเป็นที่อยู่ของดวงดาวทั้งหมดในจักรวาล เวลาคลายตัวดำเนินไปข้างหน้า ฟ้าดินจะสั่นสะเทือน ก่อให้เกิดจักรวาลใหม่ขึ้น และเมื่อครั้งใดที่ท่านหดตัว จักรวาลนั้นก็จะถือกาลสิ้นสุดลงเช่นกัน ตามตำนานกล่าวว่าท่านเคยอวตารลงมาโลกมนุษย์สองครั้ง ครั้งหนึ่งตามมหากาพย์รามเกียรติ์ ที่พระนารายณ์ทรงอวตารมาเป็นพระราม พญาอนันตนาคราชก็ได้อวตารมาเป็นพระลักษณ์ พระอนุชาคู่ใจ ช่วยพระรามทำสงครามต่อสู้กับทศกัณฐ์ และอีกครั้งตามมหากาพย์มหาภารตะ เมื่อพระนารายณ์อวตารมาเป็นพระกฤษณะ พญาอนันตนาคราชก็ได้อวตารมาเป็นพระพลราม พระเชษฐาของพระกฤษณะเช่นกัน ท่านมีพระมเหสีคู่บารมีคือ พญานาคินีอุสาอนันตนาวดี ซึ่งเป็นพญานาคินีประจำองค์แม่ลักษมี พระมเหสีขององค์พระนารายณ์มหาเทพ เป็นพญานาคในตระกูลวิรูปักษ์ มีพระนาภีและพระเศียรเป็นสีทอง จอมกษัตริย์นาคาองค์ที่สองก็คือ พญามุจรินนาคราช เป็นพญานาคในตระกูลวิรูปักษ์ ซึ่งเป็นพญานาคชั้นสูงที่มีพลังอำนาจและอิทธิฤทธิ์เหนือกว่าพญานาคในตระกูลอื่นๆ กำเนิดขึ้นแบบโอปปาติกะ คือกำเนิดขึ้นแล้วโตทันที เหมือนการกำเนิดของเทวดาและนางฟ้าในสวรรค์ มีสันฐานใหญ่โต มีพระเศียร ปล้องพระนาภีและเกล็ดเป็นสีทอง สามารถแผ่เศียรได้ถึง7เศียร เมื่อจำแลงเป็นมนุษย์ แม้พระองค์จะมีอายุนับพันปี แต่ด้วยอำนาจบารมีที่มีก็ส่งผลให้พระองค์จำแลงกายกลายเป็นมานพหนุ่มรูปงาม รูปโฉมหมดจด ผิวพรรณผ่องใสดุจทองทา พระองค์เป็นพญานาคที่รักสงบ ทั้งยังเลื่อมใสในหลักธรรมของพุทธศาสนา ทำให้พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรภาวนา เพื่อมุ่งจะละซึ่งทางโลก ทรงถือครองพรหมจรรย์บำเพ็ญพรต ทรงหลุดพ้นภูมินาคะเดรัจฉาน จุติเป็นเทพนาคราชชั้นพรหม ไม่มีชายา และด้วยบารมีที่สูงส่ง และการมุ่งเข้าญาณสมาธิ บำเพ็ญตบะอย่างสม่ำเสมอ ทำให้พระองค์ทรงครอบครองมณีนาคาไว้ถึง7ดวงด้วยกัน ทำให้สามารถควบคุมฟ้าฝนได้ดังฤทัย และด้วยอำนาจบารมีที่สูงส่ง ส่งผลให้พระองค์มีพระเนตรสีฟ้าที่มีอิทธิฤทธิ์สามารถสะกดศัตรูใดๆด้วยมนตราพญานาคเพียงแต่เพ่งมอง อีกทั้งพระองค์สามารถจำแลงแปลงกายเป็นอะไรก็ได้ตามปรารถนา รวมทั้งสามารถพ่นพิษที่มีอานุภาพรุนแรงเมื่อต้องกายผู้ใดร่างนั้นก็จะสลายไปพลันพริบตา ไม่เกรงกลัวแม้มนต์อารัมพาย คือมนตราของพญาครุฑที่ใช้ปราบพญานาค และที่สำคัญในพุทธประวัติปรากฏเรื่องราวของพญานาคมุจรินว่า ครั้งหนึ่งเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ธรรมพิเศษแล้ว พระองค์ก็ได้เสด็จไปยังสถานที่7แห่งเพื่อทรงเสวยวิมุตติสุข คือทรงพักผ่อนหลังการตรัสรู้ 49 วัน ณ สถานที่7แห่ง เป็นความสุขที่เกิดจากการหลุดพ้นจากกิเลสและเรื่องเศร้าหมองใดๆ มีอยู่ครั้งได้ไปเสด็จนั่งประทับ ขัดสมาธิที่ใต้ร่มไม้จิก อันมีนามว่ามุจริน ใกล้แม่น้ำเนรัญชลาในป่าหิมพานต์ ทรงเสวยวิมุตติสุขอยู่ณที่แห่งนี้อีก7วัน แต่ในการนั้นเกิดฟ้าฝนคะนองลงมาตลอดทั้ง7วัน ปรากฏมีพญานาคนามว่ามุจรินนาคราช ที่มีอำนาจมากมาย อยู่ใกล้ต้นมุจรินนั้น เมื่อได้พบเห็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเกิดความเลื่อมใสและได้ถวายอารักขา โดยขนดกายโอบรอบพระพุทธองค์ไว้7รอบ แล้วแผ่พังพานปกป้องบนพระเศียร มิให้ฝนและลมหนาวต้องพระวรกาย พระผู้มีพระภาคเจ้า รวมทั้งเหลือบยุงและสัตว์น้อยใหญ่ จึงเป็นที่มาของพระพุทธรูปปางนาคปรกสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ และเมื่อฝนหยุดแล้ว มุจรินนาคราชจึงคลายขนด แล้วจำแลงกายเป็นมานพหนุ่ม ถวายนมัสการณเบื้องพระพักตร์ พระองค์จึงทรงเปล่งพระอุทานว่า ความสงัดเป็นสุขของบุคคลผู้สันโดษ ผู้มีธรรมปรากฏแล้ว ผู้เห็นอยู่ความไม่เบียดเบียน คือความสำรวมในสัตว์ทั้งหลาย เป็นสุขในโลก จอมกษัตริย์นาคาองค์ที่3ได้แก่ พญาภุชงค์นาคราชเจ้าวิสุทธิเทวา พระองค์เป็นพญานาคประจำพระองค์ขององค์ศิวะมหาเทพ เป็นพญานาคในตระกูลวิรูปักษ์ มีพระวรกายเป็นสีเทาฮินดู พระนาภีและพระเศียรเป็นสีแดง สามารถแผ่เศียรได้สูงสุดถึง9เศียร แต่ก็มักจะปรากฏเศียรให้เห็นเพียง1หรือ7เศียร เมื่อจำแรงกายเป็นมนุษย์แล้ว จะดูเป็นฤาษีใจดี รูปร่างสง่างาม อายุดูราวประมาณ50ปี บำเพ็ญเพียรอยู่ทางตอนใต้ในน่านน้ำอันดามัน เป็นพระโอรสของพระฤาษีกัสยปะและนางกัทรุ ทรงเป็นพระอนุชาของพญาอนันตนาคราช แม้ท่านจะค่อนข้างเจ้าชู้ มีสนมนับพัน แต่ก็มีพระอัครมเหสีคู่บารมีคือ พญานาคินีเทวีศรีปางตาล หรือแม่ย่าทองคำ ซึ่งเป็นพญานาคินีประจำองค์พระแม่อุมาเทวี มเหสีขององค์ศิวเทพ ทั้งสองพระองค์มีพระโอรสและพระธิดารวมทั้งหมด 24 พระองค์ ท่านทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอันมาก และหลังสละราชสมบัติแล้ว ท่านก็ได้เป็นฤาษีบำเพ็ญตบะบารมี อยู่ในวิมานชั้นพรหม จวบจนทุกวันนี้ มีความเมตตา และชอบสอนธรรมะให้ผู้คน และโปรดที่จะช่วยเหลือเหล่ามวลมนุษย์ หากท่านใดบูชา จะได้รับสิ่งดีๆที่เป็นมงคล เพราะท่านเป็นปู่ฤาษีนาคราชที่มีบารมีสูงระดับชั้นพรหม เป็นเจ้าแห่งพระเวท มีอิทธิฤทธิ์สูง อีกทั้งยังเป็นพญานาคที่ทรงครองทรัพย์สมบัติมากมายจนไม่สามารถนับได้ ช่วยบันดาลโชคลาภแก่ผู้ศรัทธา จอมกษัตริย์นาคาองค์ที่4ได้แก่ พระยาศรีสุทโธนาคราช มหาเทพนาคาผู้ยิ่งใหญ่แห่งวังนาคินคำชะโนด ที่มีผู้คนเคารพบูชากันมากมายทั่วสารทิศ ผู้คนมักจะเรียกขานท่านว่าเจ้าปู่ศรีสุทโธ เป็นพระโอรสของพญานาโคสิรินาคราช กับนางพญาศรีนคราบาดาล พระองค์อยู่ในตระกูลพญานาคเอราปถะ มีพระวรกายสีเขียวมรกต เศียรและปล้องพระนาภีเป็นสีทอง พระวรกายใหญ่โต มีอิทธิฤทธิ์และมากด้วยบารมี สามารถแผ่เศียรได้ถึง9เศียร นิสัยอ่อนโยนมีเมตตา โปรดการจำศีลบำเพ็ญเพียรและการฟังธรรม เป็นพญานาคผู้ปกครองนาคฝั่งไทยทั้งหมด พระองค์พำนับอยู่ณพรหมประกายโลก หรือวังนาคินคำชะโนด และได้สร้างรูขึ้นลงของพญานาคไว้ในสถานที่3แห่งด้วยกันคือ ธาตุหลวงนครเวียงจันทร์ ประเทศลาว หนองคันแทในทิเบต และคำชะโนดอุดรธานี ท่านมีชายาถึง7พระองค์ โดยมีนางพญาศรีปทุมมานาคินี หรือเจ้าย่าศรีปทุมมา เป็นพระมเหสีคู่พระบารมี ซึ่งกำเนิดในตระกูลเอราปถะเช่นเดียวกัน มีพระวรกายเป็นสีเขียวตองอ่อน แผงเศียรได้มากถึง5เศียร มีน้ำพระทัยใจดี ทรงสร้างทานบารมีไว้มากมาย ทั้งสองพระองค์ทรงโปรดการสดับฟังธรรมจากพระอริยสงฆ์เป็นอันมาก มีราชบุตรด้วยกัน3พระองค์คือ องค์นาคา องค์นาคิน และองค์นาคี จอมกษัตริย์นาคาองค์ที่5ได้แก่ ท่านพญาศรีสัตตนาคราช เป็นกษัตริย์เหนือพญานาคทั้งปวงในฝั่งลาว ปกปักรักษาดินแดนแถบลุ่มน้ำโขง ทั้งฝั่งไทยและลาว เป็นผู้เปี่ยมไปด้วยอิทธิฤทธิ์และบารมี เดิมมีชาติกำเนิดเป็นนาคธรรมดา มีบิดาเป็นมนุษย์ แต่มารดาเป็นพระธิดาของพญาสนธินาคราช และพญาศรีภาวนานาคินี ผู้สืบเชื้อสายมาทางตระกูลขององค์พญามุจรินนาคราช มีวังนาคินอยู่ใต้บริเวณพระธาตุหลวงกลางกรุงเวียงจันทร์ประเทศลาว มีความเชื่อว่าบ่อน้ำทิพย์บริเวณพระธาตุหลวงเป็นทางเชื่อมเข้าสู่วังบาดาล มีความใกล้ชิดกับพุทธศาสนามาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เป็นผู้ที่ศรัทธาในพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก มีนิสัยอ่อนโยน ไม่โปรดการต่อสู้ ท่านชอบมาจำศีล บำเพ็ญเพียร และปฏิบัติธรรมที่พระธาตุพนมอยู่เป็นนิจ เป็นพญานาคราชที่สมถะที่สุดในบรรดา9นาคาธิบดี และทรงเป็นพระสหายรักของพญาศรีสุทโธนาคราช กษัตริย์แห่งพญานาคฝั่งไทย ผู้ทรงโปรดในการปฏิบัติธรรมเช่นกัน นามของพระองค์ถูกพบในตำนานอุรังคธาตุโดยมีใจความว่า ครั้นเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จสู่ดอยนันทกังรี อันเป็นที่อยู่ของนางนันทยักษ์ ปรากฏมีพญานาค7เศียร นามว่าศรีสัตตนาค เข้ามาทูลขอให้องค์พระศาสดาทรงย่ำรอยพระบาทไว้ ณ ที่แห่งนั้น พระศาสดาจึงทรงย่ำพระบาทลงไปแล้วตรัสแก่พระอานนท์ว่าเราเห็นพญานาคเจ็ดเศียรเป็นนิมิต ต่อไปณที่แห่งนี้ให้ตั้งชื่อว่าเมืองศรีสัตตนาค สำหรับองค์พญาศรีสัตตนาคราชที่ผู้คนนิยมไปบูชากันจะอยู่ที่จังหวัดนครพนม บนลานศรีสัตตนาคราช หน้ากรมป่าไม้ ถนนสุนทรวิจิตร ซึ่งถือว่าเป็นองค์พญานาคทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยก็ว่าได้ มีน้ำหนักรวมมากถึง 9 ตัน เป็นรูปพญานาคขดหาง 7 เศียร งดงาม ประดิษฐานอยู่บนแท่นแปดเหลี่ยม มีความสูงรวมฐานถึง 15 เมตร อีกทั้งองค์พญานาคจำลองนั้นสามารถพ่นน้ำได้อีกด้วย ใครมีโอกาสได้แวะไปจังหวัดนครพนม ต้องไม่พลาดแวะไปกราบไหว้ และขอพรจากองค์ปู่ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตด้วย จอมกษัตริย์นาคาองค์ที่ 6 ได้แก่ พญาเพชรภัทรนาคราช ผู้มีฉายาว่าพญาเกล็ดแก้วนาคราช ทรงถือกำเนิดแบบโอปปาติกะ จุติมาจากเพชรนพรัตน์หรือเพชรเจ็ดสี จากสร้อยพระศอขององค์พระศิวะ กำเนิดในตระกูลวิรูปักษ์ พระวรกายสีทองอร่ามตามพระราชมารดา บำเพ็ญตบะและบารมีจนแกร่งกล้า จนมีเกล็ดเป็นแก้วเพชรสลับกับทอง แผ่เศียรได้สูงสุดถึง 9 เศียร ทรงเป็นโอรสในพญาอนันตนาคราช และพระนางอุสาอนันตวดี ครอบครองเมืองสุวรรณคินเทพนคร ดินแดนทะเลตะวันออก เป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในการรบ มักได้เป็นแม่ทัพใหญ่ในสงครามเทวะหลายต่อหลายครั้ง จนเลื่องลือไปทั่วสามโลก ทรงมีศัสตราวุธคู่กาย เป็นพระขรรค์วิเศษจากฤาษีเทพอัสดร และได้รับการประสาทวิชาอีกมากมาย จากเทพพรหมฤาษีอีกหลายพระองค์ มีอัครมเหสีคู่บารมี คือ พระนางอัญญลินทสินี ธิดาของท้าววิสุทธนาคราช และพระนางเชรศินีเทวี ก่อนหน้านี้ก็เคยมีพระชายาเป็นพญานาคินี4พระองค์ และนางกินนรีอีก1พระองค์ หลังจากทรงสูญเสียพระอัครมเหสีที่พระองค์ทรงมีหัวใจที่หนักแน่นในรัก จึงหันไปบำเพ็ญธรรมะ เพื่อลืมความโศกเศร้า ทรงถือครองพรหมจรรย์และไม่ข้องเกี่ยวกับการรบใดๆ ทรงหมั่นบำเพ็ญเพียรจนได้บรรลุโสดาบัน จอมกษัตริย์นาคาองค์ที่ 7 ได้แก่ พญาดำแสนสิริจันทานาคราช หรือองค์ดำแสน เป็นพระราชโอรสของพญาศรีสัตตนาคราช พระอนุชาในพญาศรีสุทโธนาคราช ผู้ครองศรีสัตตบาดาล ประสูติจากฟองไข่ที่ 7 ไข่เป็นสีทอง มีวงแหวนรัดรอบเป็นสีแดง มีสายฟ้าฟาดอยู่เสมอ เป็นต้นตระกูลของพญานาคสีดำกันหาโคตมะ สืบเชื้อสายมาจากตระกูลวิรูปักษ์ และมีพระวรกายกำยำแข็งแรงสีดำอมส้ม พระเนตรสีแดง อายุ 90,000 ปีมนุษย์ มีนิสัยอบอ้อมอารี มีความเฉลียวฉลาด แตกฉานในหลากหลายศิลปะวิชาการกว่านาคอื่นๆ ทรงเก่งทั้งบู๊และบุญ โปรดปรานในศิลปะการต่อสู้และมนต์พระเวทเป็นอย่างมาก มีความเชี่ยวชาญในการรบเหนือผู้ใด บุคลิกคล่องแคล่วปราดเปรื่องว่องไวดุจสายฟ้า เป็นผู้มีคุณธรรมสูง มีหน้าที่ปราบปรามคนที่ชั่วร้าย หรือรวมทั้งพญานาคที่ชั่วร้าย เมื่อจำแลงกายแล้วจะกลายเป็นมานพหนุ่มรูปโฉมงดงาม เป็นนาคราชแห่งทะเลอันดามันทางใต้ของประเทศไทย คราหนึ่งเกิดศึกพญาครุฑมารุกรานใกล้เมืองของท่านตา ก็คือพญาอนันตนาคราช องค์ดำแสนจึงได้ทูลขออาสานำทัพออกไปรบ โดยมีตรีศูลและหอกศรีอนันตเศรษฐ์ให้เป็นศาสตราวุธพิเศษประจำกาย คือหอกทองคำปลายเพชร เกล็ดสุริยันที่ซัดออกไปแล้วจะกลายเป็นหอกนับพัน พุ่งเข้าหาศัตรู ด้วยความเชี่ยวชาญในการปกครองประกอบกับอาวุธที่ทรงพรานุภาพ องค์ดำแสนจึงได้รับชัยชนะอย่างงดงาม และได้ยึดทรัพย์สมบัติของพญาครุฑกำนันแด่พญาอนันตนาคราชอีกมากมาย ด้วยพระปรีชาในการศึกในครั้งนี้ รวมจากศึกน้อยใหญ่อีกมากมาย พระองค์จึงได้รับการปราบดาภิเษกเป็นนาคาธิบดี 1 ใน 9 ของกษัตริย์นาคราช นอกจากนี้ยังเป็นโอรสบุญธรรมของเทพพระอาทิตย์อีกด้วย แม้จะมากชายา แต่ก็มีพระชายา คือพระนางเจ้ามนตรามณีนฤมาศนาคินี เป็นพระชายาคู่บารมี ผู้ทรงเป็นหนึ่งในราชธิดาของพญาอนันตนาคราช ทั้งสองพระองค์ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก และภายหลังทั้งสองพระองค์ก็ได้บรรลุธรรมเป็นผลสำเร็จ กษัตริย์จอมนาคาองค์ที่ 8 ได้แก่ พญายัสมันนาคราช ทรงกำเนิดในตระกูลวิรูปักษ์ มีพระวรกายสีเขียวอมน้ำเงิน ปล้องพระนาภีและพระเศียรเป็นสีทอง พระเนตรสีแดง ปลายหางสีแสด เป็นพระโอรสของพญาอนันตนาคราช และเจ้านางสร้อยแสงคีรี มีนิสัยนอบน้อมถ่อมตน ยึดมั่นและปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นอย่างดี แต่อีกด้านก็ทรงเป็นพญานาคยอดนักรบ และนักเวทผู้เกรียงไกรแห่งเมืองบาดาล ได้รับการถ่ายทอดวิชาการต่อสู้ และมนต์พระเวทนาคราชมาจากเทพแห่งมหาสมุทร อีกทั้งยังบรรลุทิพยมนนาวี มหามนตราที่ยากจะมีผู้ใดต่อกรอนได้ พระองค์ได้ถวายตนรับใช้พระอินทร์แห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และได้รับการโปรดปรานเป็นอย่างมาก เพราะความสามารถและที่สำคัญ ท่านมีนิสัยนอบน้อมถ่อมตน จอมกษัตริย์นาคาองค์สุดท้ายองค์ที่ 9 ได้แก่ พระคันตสีเทวานาคราช พระองค์เดิมเป็นเทวดาอารักษ์แผ่นดินเขมร นามว่าคันตสีเทพบุตร มิใช่พญานาค มีอาวุธวิเศษประจำกายคือขวานฟ้า ซึ่งพระนารายณ์เป็นผู้มอบให้ เป็นสุดยอดอาวุธที่ร้ายแรง สามารถฟาดฟันศัตรูให้มลายสิ้นด้วยการกวัดแกว่งเพียงครั้งเดียว แต่ต่อมาหลังรักพระราชธิดาของพญาวาสุกีนาคราช และเกิดหลงรักสุดหัวใจ จึงได้ไปช่วยพญาวาสุกีนาคราชทำศึก และได้อภิเษกมีพระมเหสีคู่ใจชื่อ พระนางสิริยานาคินีเทวี และเพื่อที่จะพำนับอยู่ในวังบาดาลคู่กับมเหสี และปกครองเมืองบาดาลที่พญาวาสุกีนาคราชแบ่งให้ จึงตัดสินใจขอเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นพญานาคในที่สุด จึงมีสภาวะที่แตกต่างจากพญานาคองค์อื่นๆ คือมีภาวะเป็นกึ่งนาคกึ่งเทพ ได้นั่งบำเพ็ญตบะจนมีอิทธิฤทธิ์เก่งกล้า พระองค์มีลำตัวสีน้ำตาลเข้ม คล้ายกับสีของพื้นดิน ไม่ได้พำนักอยู่ในวังบาดาลเหมือนพญานาคอื่นๆ แต่กลับพำนักอยู่ในปราสาทบนพื้นดิน ณ เขาพนมกุเลน ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ที่บำเพ็ญเพียรของเหล่าเทวดา ฤาษี และโยคี ที่มีตบะแก่กล้า และทั้งหมดนี้ก็คือจอมกษัตริย์นาคา 9 พระองค์ ผู้ยิ่งใหญ่และปกครองเมืองบาดาลทั่วสารทิศ หวังว่าท่านจะได้ประโยชน์จากช่องรายการ Thajamu และขอได้โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแบ่งปัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และขอบุญบารมีองค์กษัตริย์นาคาทั้ง 9 ปกป้องคุ้มครองท่านผู้เจริญทุกท่าน ที่ได้ฟังคลิปนี้จนจบด้วยเถิด จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ